apiprim Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพิมพ์นะคะ ก็วันนี้พิมพ์จะมารีวิวการสัมภาษณ์วีซ่า เจ วัน นะคะ เพื่อไป Work and Travel ที่ประเทศอเมริกาเนาะก็มาดูกันว่าในปีที่โหดมากๆ โดยเฉพาะปี สี่ ผ่านยากมากๆ พิมพ์ทำยังไงถึงได้ผ่านการสัมภาษณ์วีซ่านะคะ แล้วก็ได้รับวีซ่า เจ วัน มานะคะ ก็ approve นะคะ มาดูกันว่าพิมพ์ทำยังไงถึงได้ผ่านมาได้ ไปชมกันเลยค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เราขอบอกว่าเราไม่เคยยื่นขอวีซ่าประเภทใดของประเทศอเมริกามาก่อนเลยนะคะ
เป็นเด็กปี สี่ ค่ะ ที่ในใบสถานะนักศึกษาเขาเขียนไว้ว่าเรียนจบแล้วทุกคอร์สนะคะ แต่ว่า
โชคดีมากที่หลังจากนั้นเนี่ยเขาเขียนต่อว่าเราจะได้รับปริญญาในเดือนธันวาคมปีนี้นะคะ
เราเคยไปต่างประเทศแค่ สอง ประเทศค่ะ คือฟิลิปปินส์แล้วก็จีน ส่วนพาสปอร์ตใหม่ที่ยื่นให้ท่านทูตเนี่ยยังไม่เคยไปประเทศไหนมาก่อนเลยค่ะ เราไม่มี job offer ค่ะ ไม่มี job contract ด้วย ส่วน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะคะ เรากรอกตามเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อาจจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่าเราต้องใส่ข้อมูลเราลงไปในนั้น แต่ก็นั่นแหละค่ะ
เราไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมไปใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ เลย ก็ในส่วนของเอกสารนะคะ เราก็เตรียมไปตามที่พี่เจนให้เตรียมเนาะ ก็คือตามนี้เลย เอกสารเพิ่มเติมนะคะ เราก็มีเตรียมไปเป็นใบเปลี่ยนชื่อพ่อแม่นะคะ พาสปอร์ตเก่านะ
ของเราแปะ Post-it เอาไว้ด้วยเผื่อว่าท่านทูตเขาเรียกถามเนาะเขาจะได้เปิดดูได้ง่ายๆ
ใบจดทะเบียนบริษัทที่บ้านค่ะ แล้วก็ใบทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มของบริษัทที่บ้านเนาะ แบบแสดงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ ของสปอนเซอร์ของเราก็คือของแม่ แล้วก็มีหลักฐานค่ะว่ามอที่เราจะสมัครเรียนเนี่ยเขายังไม่เปิดรับนะ เราก็เลยยังสมัครไม่ได้
ก็คือไปหามาว่าเขาเปิดรับวันไหนอ้างอิงจากปีที่แล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะแบบต้องสอบอะไรบ้างแล้วสอบนั้นในปีนี้เนี่ยจะต้องสอบวันไหนก็คือไปหาข้อมูลมาแล้วก็ปริ้นมาแล้วก็แปลไว้ด้วยนะคะ
แล้วก็มีสูติบัตร
ค่ะอันนี้คือความสบายใจของแม่ของพ่อเนาะก็เรารู้แหละว่ามันจะไม่ได้ใช้แต่ว่าก็เพื่อความสบายใจของเขาแล้วก็เอาไปนะคะ
แล้วก็ปริ้นหน้า YouTube ของเราไปค่ะ สองช่องก็คือช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้นะคะ อันนี้คือเป็นทริคที่เราได้มาจากช่องของคุณมินนะคะ Mitty and Friends เราเอาไปนะคะ เผื่อว่า
ถ้าเกิดในสถานการณ์นั้นน่ะท่านทูตเขาไม่เชื่อว่าเราจะกลับมาจริงๆเราจะได้งัดไม้ YouTube ออกมาสู้กับเขานะคะว่าเออเราตั้งใจจะทำ YouTube นะเราเราเราไม่โดดแน่นอนเราน่าเชื่อถือนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็ปีนไปนะคะ
แล้วสรุปนะคะก็คือไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะ คือท่านทูตไม่ขอดูอะไรเลย แต่ว่าก็ดีใจมากที่เตรียมทุกอย่างไปเนาะ เพราะว่าถ้าเขาขอดูแล้วเราไม่มีให้อันเนี้ยน่าจะแบบนั่งงานเข้าอ่ะ ก็สำหรับการเตรียมตัวก่อนสัมภาษณ์นะคะสำหรับเราเองมีเวลาเตรียมตัวจริงจังเนี่ยแค่สามวันเท่านั้น
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราไม่ว่างอะเนาะ
ก่อนที่จะมาถึงสามวันนี้เราก็มีการอ่านรีวิวมาตลอด แล้วก็มีการเก็งคำถามในหัวตลอดค่ะว่าเขาน่าจะถามอะไรเราคำถามที่ถามแน่ๆคืออะไร ซึ่งคำถามที่ถามแน่ๆก็คือ plan หลังกลับ
คำถามอื่นๆเนี่ยก็กระจายความเสี่ยงค่ะก็บางคนก็โดนบางคนก็ไม่โดนเนาะ
แต่ว่าคำถามที่ทุกคนโดนถามแน่ๆก็คือ plan หลังกลับทำอะไร เราก็พยายามคิดค่ะว่า plan อะไรที่เราจะกลับมาทำแล้วทำให้เขารู้สึกเชื่อถือมันน่าเชื่อถือมันมีน้ำหนักมากพอว่าให้เขาเชื่อมั่นว่าเราจะไม่โดดวีซ่าเนาะพอถึงสามวันก่อนการสัมภาษณ์อะค่ะที่เรามีการสัมภาษณ์จริงจังเนี่ยก็คือได้มีการไปหาพี่เอเจนซี่เขานัดให้ไปติวสัมภาษณ์อะเนาะแล้วก็เหมือนบอกขั้นตอนต่างๆเราก็ได้ไปแล้วก็ตั้งใจฟังพี่เขานะเรารู้สึกว่ามันก็เป็นประโยชน์นะนี่คือคำถามทั้งหมดที่เรา list ออกมานะคะแล้วก็เตรียมตัวค่ะ แล้วนอกจากคำถามที่เราเตรียมตัวนะคะ เราก็จะมีการรับบทเป็นท่านทูตเองด้วยหนึ่งก็คือถามตัวเองนั่นแหละทุกคำถามเลยนะที่เราเตรียม
เราถามให้มันเยอะๆ ให้เรารู้สึกว่าเออตอบเยอะๆ พอไปถึงเวลาจริงเราจะได้รู้สึกมันน้อยนึกออกไหมคะ
แล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองว่าถ้าเราเป็นท่านทูตเนี่ยเราจะเชื่อมั่นคำตอบนี้ไหม ถ้าเรายังไม่เชื่อเราจะถามอะไรต่อ แล้วก็มีการซ้อมกับเพื่อนด้วยนะ เราเองก็ติวให้เพื่อนเพื่อนเองก็ติวให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออจุดนี้มันยังไม่พอไหมเพิ่มมันนี้ดีไหมทุกคนอาจจะเคยดูเพื่อนๆมาหลายๆคนแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบอย่ากดดันตัวเองอะไรเงี้ยอย่าอ่านรีวิวเยอะสำหรับเราก็คือมันก็จริงค่ะอย่ากดดันตัวเองมากเกินไป
แต่ว่าถ้าเกิดชิลมากอ่ะมันก็เหมือนกับจะไม่ได้ผลักดันให้เราพยายามอะ
ก็คือการอ่านรีวิวอะค่ะ ถ้าอ่านแล้วรู้สึกจิตตกแล้วรู้สึกนอยมากอะก็ให้หยุดอ่านเนาะแล้วก็มานั่งซ้อมดีกว่า
แล้วก็ในส่วนของวันสัมภาษณ์จริงนะคะ เราได้รอบเจ็ดโมงเช้าซึ่งเราก็ไม่ใช่ morning person อะเนาะเราก็เลย
ตื่นตั้งแต่ตีสามเพื่อมานั่งซ้อมเนี่ยแหละ
ทำอะไรลีลาให้เต็มที่ให้มันรู้สึกเหมือนว่าเจ็ดโมงเช้าก็คือสิบโมงเช้านี่แหละ
สำหรับเรานะมันทำให้ทำให้เรา fresh จริงๆอะ
สัมภาษณ์เจ็ดโมงแล้วเขาตื่นตีห้าครึ่งอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องแบบรีบจะทำให้กดดันทำให้ตื่นเต้นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราเองอะรีบตื่นมาตื่นเต้นให้มันเต็มที่เลย
ทานข้าวเช้าด้วยนะคะ จะได้ไม่หิวเนาะ
เวลาหิวก็อาจจะคิดช้าอะไรเงี้ยเนาะ
ก็มาถึงช่วงที่เพื่อนๆรอคอยแล้วนะคะ กับวันสัมภาษณ์จริง
ก็เราจะขอข้ามขั้นตอนการไปยืนต่อแถวสแกนร่างกายหรือว่าคุยกับพี่ๆคนไทยนะคะเราคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเคยฟังรีวิวมาจากเพื่อนๆหลายๆคนแล้ว
คือในวันที่เราสัมภาษณ์นะคะ รอบเจ็ดโมงมีช่องของท่านทูตเนี่ยเปิดแค่สองช่องค่ะ ช่องแรกก็คือเป็นท่านทูตผู้หญิงผมบลอนด์เข้มมากแทบจะน้ำตาลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นผมตรงคนที่สองนะคะ ช่องที่สองก็คือเป็นท่านทูตผู้ชายค่ะ วัยประมาณสี่สิบ
ขอโทษนะคะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคาดเดาอายุผิด
ใส่แว่นมีผมนะคะ คือตอนนั้นอะสถิติการผ่านเนี่ยสูสี แต่ว่าไปในทางท่านทูตผู้ชายให้ผ่านเยอะกว่านะคะ แต่ก็ยังมีคนผ่านจากท่านทูตผู้หญิงคนนั้นอยู่เนาะ เราได้สามกับท่านทูตผู้หญิงค่ะ เราก็เข้าไปทักทายเขาอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบ good morning how are you แล้วเขาก็ถามกลับ เราก็เลยคิดว่าโอเค เขาน่าจะถามแหละว่าเป็นยังไงบ้าง เราก็เลยตอบไปแบบ I'm great a little bit excited but ready for the interview how are you how about you อะไรเงี้ยนะคะ เขาก็ตอบว่าแบบ okay I'm great what are you studying
อ๋อแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาบอกให้เราสแกนนิ้วมือนะคะก็คือสแกนสแกนสแกนเสร็จระหว่างนั้นก็คือพูดคุยบทสนทนาที่กล่าวไปค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า I'm great what are you studying แล้วเรานะคะก็บอกว่า I am studying at Stamford International University majoring in the International Business Management
แค่นี้แล้วก็แบบ dead air มันสองวิเขาก็ถามต่อ
Are you a fourth year student? เราก็บอก Yes but I am not graduated yet my degree will be conferred in December this year
มันค่อนข้างสำคัญเลยกับในใบที่ใบสถานะนักศึกษาของเราอะค่ะเขาเขียนว่า complete ทุกคอร์สแล้วแต่ว่าปริญญาจะถูกรับอะในเดือน December ปีนี้เราก็เลยเอามาตอบแบบนี้
เราก็ไม่พูดอะนะว่าแบบเออเราเรียนจบแล้วแต่ ยังไม่จบอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ
You have พิรุธนะ แบบนี้คือมีพิรุธอะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามพูดให้มันธรรมดาธรรมดา yes อาจจะเบาหน่อย ก็ตามนี้นะคะ ก็อย่ามีพิรุธอะ
คำถามต่อไปก็คือ What is your plan after graduated? แล้วเราก็พูดไปว่าเออ I will go to the U S with this program ก็คือ work and travel เนาะ After that I am going to
I am going to เลยนะคะ แบบว่า plan ไว้แล้วจะกลับมาแน่นอนอืม
After that, I am going to come back to Thailand to study another degree in the Faculty of Commerce and Accounting at Chulalongkorn University because I have a goal.
แล้วจังหวะที่เราพูดว่า a goal เนี่ย เราก็คือทำแบบมีน้ำในตา มีวิงในตา เรารู้สึกตื่นเต้นกับมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนกับเหมือนเล่นละครเลย แต่ว่าอืมคือปกติเราเป็นคนพูดภาษาอังกฤษแล้วเราใส่เราใส่ inner เยอะอะอืมก็คือเราก็คือเน้นเลยตรงคำว่า goal เนี่ย คือเราจะต้องทำให้เขาเชื่อจริง ๆ ว่า เราจะกลับมาจริง ๆ เรามี goal จริง ๆ เราอยากทำจริง ๆ นะ
ก็คือเราบอกว่า because I have a goal to be a C P A, which stand for uh, Certified Public Accountant. I would like to continue my family business because I am an only child. My family business is an accountancy company. Right now we only have ten percent of international customers, so I would like to increase it to be forty percent, and this program will be beneficial very much.
แล้วก็แสดงความตื่นเต้นนะ ก็คือมันออกมาจากใจจริงเราอะเราก็เอาออกมาเต็มที่อะไรเงี้ย เพื่อให้เขาแบบเชื่อจริง ๆ เราแสดงความจริงใจของเรามาจริง ๆ
ต่อมานะคะ พูดถึงตรงเนี้ยว่าเราอยากเรียนบัญชีต่อใช่ไหมทุกคน เขาก็ถามต่อว่า What are you studying right now?
เขาเริ่มแบบเขาเริ่มสงเขาเริ่มสงสัยเขาเริ่มเอ๊ะเราก็บอกว่า
International Business Management, but I choose this program.
ก็คือรีบพูดต่อเลย รีบชิงพูดเลยว่าทำไมเราถึงเราถึงเรียนคณะนี้ เพราะว่าเราวิเคราะห์แล้วเขาน่าจะเริ่มสงสัย เราก็เลยรีบพูดเลย
But I choose this major because at first I am not sure that I would like to do accounting or not. So I decided to study in a faculty that teaches me extensively about business. And after I took two courses of accounting, I am sure that I would love to do it for living.
แบบด้วย inner มั่นใจ
แล้วเขาก็คือจังหวะนั้นคือบรรยากาศดีมากอะทุกคนคือเขาแบบว่าดูตั้งใจฟังเรามากๆ ดูเออเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ดูสงสัยต่อ แล้วทีนี้เขาพูดเลยไม่รู้แบบ
แล้วก็พูดอะไรอะ
เราก็เลยถามเขาว่า Do you mean how many employees my parents employ? แล้วเขาก็แบบอืมเราก็บอกอ๋อ my parents hire people and my dad, my mom and me จังหวะนั้นนะทุกคนเขาก็แบบ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอืมอืมอืมแล้วเขาก็ทำอะไรก็ไม่รู้แล้วจังหวะนั้นรู้สึกแล้วว่าเฮ้ย
ผ่านแน่ผ่านแน่
แล้วเขาก็แบบเขาก็ถามว่าเขาก็ชี้ที่เล่มสิว่า
Do you have this? แล้วเราก็บอกว่า yes I จังหวะนั้นคือกระตุกตะกากไปหมดแล้ว เราก็ตอบว่า yes yes I have yes I yes I do อะไรก็ไม่รู้ของเราอะแล้วทีนี้เขาบอกว่า Do you have any questions? แต่คือเหมือนตอนนั้นเราแบบ
เราเหมือนไม่ได้ฟังต่อทุกคน
แล้วเราก็แบบ yes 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 แล้วก็เออ no no
คือเราแบบติดีใจอะเลยบอกว่า ทีนี้แบบเขาก็บอกแบบอืม your visa is approved, use it correctly อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เก็บพาสปอร์ตเราไปแล้วเขาก็ยื่นใบสีขาวอะไรสักอย่าง คือเราไม่ได้ดูเราไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรด้วยซ้ำตอนนั้นว่าเขาก็พูดมาว่าแบบเออ your passport จะได้คืนในกี่วันกี่วัน แต่เราแบบเราแบบเราเลิกฟังแล้วอะ <laughs> นึกบอกว่าเออแล้วแหละประมาณนั้นนะคะ แล้วเราก็แบบ thank you so much, I will not disappoint you, thank you, thank you แล้วก็เดินออกมาแล้วก็แบบ ดีใจมากดีใจมากเราก็รู้สึกว่าไม่น่าเครียดเลยก่อนนะเดี๋ยวเราเครียดมาก
สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือว่าอย่ากกดดันตัวเองค่ะ อ่านรีวิวจากเพื่อนๆก็คือคนผ่านน้อยอะไรเงี้ยนะคะสุดท้ายแล้วอะเราก็คิดแหละว่าแบบอืมก็ในเมื่อถ้าเกิดเราทำเต็มที่แล้วอะมันไม่ผ่านอะก็ช่างมันขอให้เราทำเต็มที่ที่สุดก่อน อ๋อแล้วเราก็มีแบบ set goal ด้วยคือเหมือนของเรามีสามวันใช่ป่ะที่เราแบบเตรียมตัวจริงจังอะไรเงี้ย
เราก็ set goal ไว้ว่าโอเควันแรกอะเอาสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์วันที่สองขอสี่สิบวันที่สามอะขอเจ็ดสิบแปดสิบได้ไหมแล้ว
ก่อนจะไปสัมภาษณ์จริงๆวันจริงๆที่เราตื่นมาตอนตีสามอะคะเราก็ขอแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจเลยอืม
มีอีกหนึ่ง trick ค่ะที่เราลืมบอกไปก็คือ
เรารู้สึกว่าการสบตาค่ะเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าคือเราอยากให้มันเป็นธรรมชาติอะทุกคน
ไม่ใช่ว่าเราจ้องเขาจนเกินไปเราพูดแล้วก็แบบอย่างเงี้ยคือมันดูอุ้ยมันดูน่ากลัว
จริงๆเราเป็นแค่นักศึกษาคนหนึ่งอะเราบกพร่องบ้างก็ได้คือ
เราพูดแล้วเราก็นึกบ้างก็ไม่เป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะใช่คืออย่ากดดันตัวเองมากในจุดนั้นเนาะ
อีกอย่างหนึ่งคือหลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะบอกว่าอย่าเตรียมสคริปต์แบบว่าอย่าท่องเป็นบทยาวๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันก็จริงแบบอย่าท่องเป็นบทยาวๆอย่าท่องอะแต่สำหรับเรานะเขียน bullet point อะดีมากค่ะแล้วก็เขียนสคริปต์อะก็ดีมากเช่นกันคือ
เราต้องจำ bullet point ให้ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าว่าคำถามนี้เราจะตอบอะไรบ้างมันถึงจะครบประเด็นแต่อีกประเด็นหนึ่งอะก็คือเราอะ
เขียนแล้วเราก็แนะนำให้เพื่อนๆอะเขียนสคริปต์ยาวๆด้วยแต่ไม่ต้องท่องนึกออกไหมคะแต่ว่าให้เราแบบคุ้นชินกับคำอื่นๆอะ
ที่มันจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างประโยคนั้นๆว่าเราจะต้องพูดประโยคนั้นให้สมบูรณ์ยังไงอะไรเงี้ยค่ะเพื่อว่าไม่ใช่ไปด้นสดตรงนั้นแล้วเราลืมทุกอย่างเรานึกคำไม่ออกอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบตกม้าตายตรงนั้นได้เนาะ
ตอนที่เพื่อนๆกำลังเตรียมคำถาม list คำถามว่าท่านทูตจะถามอะไรบ้างให้เพื่อนๆลองคิดว่าเขาอ่ะน่าจะถามเราน้อยมากอ่ะแต่เราอ่ะมีสิ่งที่จะอยากบอกเขาเพื่อยืนยันอ่ะเยอะมากใช่ไหมคะพิมก็เลยอยากให้แบบลองโยงอ่ะว่าคำตอบเนี้ยของเราอ่ะสามารถตอบได้กับคำถามไหนบ้างและถ้าเกิดว่าเขาถามเราแบบเนี้ยเราเอาคำตอบที่เราอยากตอบจากคำถามอื่นอ่ะมาใส่ได้ยังไงคือเหมือนแบบพยายามเชื่อมโยงอ่ะพูดเรื่องนี้เสร็จถ้าเขายังอยากฟังต่อเราพูดอีกเรื่องนึงต่อแต่ว่ามันต้องเกี่ยวกันนะมันต้องเชื่อมโยงกันได้
เพื่อกันว่าเขาจะไม่ถามเผื่อเขาไม่ถามแล้วเราไม่ได้บอกอะแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้โอกาสเราก็คือมันก็เสียโอกาสตรงนั้นไป
ก็ดูสถานการณ์ตรงนั้นอีกทีนะว่าเขาอยากฟังเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็สำหรับเทคนิคต่างๆนะคะก็มีเท่านี้แต่ว่า
คลิปยังไม่จบนะคะสำหรับเพื่อนๆสายมูก็รอฟังกันต่อเนาะเพราะว่ามาถูกช่องแล้วค่ะพิมคือสายมูตัวจริงแต่ว่าก็สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ใช่สายมูเนาะก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ดูกันมาถึงตรงนี้
แล้วก็หากว่ามีข้อสงสัยใดๆมีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ด้านล่างนะคะมีข้อติชมอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเช่นกันพิมก็จะรีบมาตอบอย่างเร็วที่สุดค่ะ
ก็สำหรับเพื่อนๆสายมูไปฟังกันค่ะ
ก่อนจะไปฟังกันนะคะว่าเรามูที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ขอบอกเลยว่าที่ผ่านมาได้อะมันเป็นเพราะแบบความพยายามของเรา แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ดวงอาจจะแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่ายังไงแล้วถ้าเราทำแล้วมันมีความมั่นใจอะค่ะทำแล้วมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหรือว่าเสริมความมั่นใจของเราอะก็ทำเถอะทุกคนแต่ว่าถ้าอยากจะมาหวังแบบพึ่งพระอย่างเดียวอะพระท่านน่าจะเหนื่อยเพราะน่าจะมีคนขอพระท่านเยอะเหมือนกันนะนึกออกไหมคะก็ไปฟังกันเลยค่ะ
ก็มาเริ่มกันด้วยทริคการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราทำอย่างนี้กับทุกที่เลยนะ ให้เราบอกชื่อนามสกุลจริงแล้วก็ที่อยู่นะคะ เราเองบอกเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเนาะ ค่าแต่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็คือชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็บอกว่าลูกชื่ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านคือที่นี่ที่นี่ที่นี่หรือว่า
ถ้าใครไม่สะดวกที่อยู่ตามทะเบียนบ้านก็บอกที่อยู่ปัจจุบันคืออย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นะคะแล้ว
ก็ขอพรเลย ก็ไปดูกันเลยว่าเรามูที่ไหนกันบ้าง
เริ่มกันที่กรุงเทพมหานครเนาะก็คือ
เราไปไหว้พระที่วัดแขกสีลมค่ะ ทุกพระแต่ว่าเราเน้นขอกับพระพิฆเนศนะคะอ๋อแล้วก็ทริคนึงคือถ้าเกิดว่าไหว้พระที่เป็นศาสตร์ของพระพิฆเนศอะคือต้องไหว้พระพิฆเนศก่อนนะคะเพื่อว่าเพื่อเป็นการเปิดทางอะไรเงี้ยเนาะก็คือนิยมให้ไหว้พระพิฆเนศก่อนแนะนำให้ไหว้พระพิฆเนศก่อนนะคะ
แล้วก็คือเอาเป็นว่าเราอะไหว้ทุกพระแหละแต่ว่าเราเน้นขอกับท่านพ่อพระพิฆเนศเนาะแล้วก็เราตั้งใจว่าถ้าเกิดสำเร็จเนี่ยเราจะกลับไปถวายขนมสามอย่างแล้วก็พวงมาลัยสวยๆนะคะก็คือเขาไม่ให้พูดว่าบนนะเขาเขาไม่ให้บนนะแต่ก็บอกความตั้งใจเราคือเราเองก็บอกความตั้งใจกับท่านไปว่าเออเราลูกมีความตั้งใจจะอย่างนี้อย่างนี้นะถ้าเกิดว่าสำเร็จอะ
เสร็จแล้วต่อมานะคะก็คือมีเป็นพระพิฆเนศที่ห้วยขวางเราเองก็ไหว้พระทุกทุกพระเหมือนกัน
แล้วก็เดินไปข้างหลังค่ะจะมีพระพิฆเนศองค์ใหญ่มากอยู่ข้างหลังใช่นี้ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยเข้าไปข้างหลังกันไหมแต่ว่าเดินเข้าไปเดินพอเดินผ่านร้านค้าเข้าไปค่ะก็จะมีพระไทยแล้วมีเป็นพระพิฆเนศองค์ใหญ่มากด้วยนะคะก็เข้าไปไหว้ตรงนั้น
แล้วก็มีตำหนักเจ้าแม่กวนอิมพันมือค่ะโชคชัยสี่เนาะแล้วก็วัดจีนซึ่งเราไม่แน่ใจชื่อวัดอันนี้ต้องขออภัยแต่ว่าอยู่ตรงข้ามกับตำหนักเจ้าแม่กวนอิมพันมือเลยแล้วก็วัดเล่งเน่ยยี่นะคะ
แล้วก็มีพระพิฆเนศค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์พระแม่อุมาตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะพระแม่ลักษมีตึกเกสรท้าวจตุโลกบาลตึกเกสรแล้วก็พระพรหมเอราวัณพระนารายณ์ทรงสุบรรณโรงแรมอินเตอร์คอนนะคะแล้วก็ท้าวอมรินทราธิราชหน้าอมรินทร์ค่ะ
แล้วก็วัดพระมหาไถ่
คือเราเดินผ่านพระมหาไถ่ตอนที่ระหว่างทางจะไปสัมภาษณ์วีซ่าเนาะก็คือเราก็นึกถึงพระเยซูนึกถึงพระแม่มารีอะไรเงี้ยค่ะว่าให้พระเจ้าช่วยเรามีที่จังหวัดปทุมธานีนะคะอันนี้คือเพื่อนเราอ่ะเขาเรียนอยู่ที่มอรังสิตเนาะแล้วเขาก็จะไปขอเราก็เลยบอกว่าให้เพื่อนอ่ะถ่ายรูปมาให้เราหน่อยถ่ายรูปองค์พ่อมาให้เราหน่อย
ก็คือเป็นพระพิฆเนศนะคะที่มอรังสิต
แล้วเราก็มองในรูปอะค่ะแล้วก็บอกท่านคืออธิษฐานถึงท่านเลยแล้วเราก็บอกท่านว่าเออถ้าสำเร็จอะลูกมีความตั้งใจว่าจะนำพี่หนูมุสิกาไปถวายหนึ่งคู่นะคะแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ต่อมาคือที่อุดร
เพื่อนเราอ่ะคนนึงเป็นคนอุดรค่ะแล้วก็เขาจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบที่เมืองอุดรอะไรเงี้ยเนาะเราก็บอกขอให้เขาแบบถ่ายรูปมาให้อีกแล้ว
แล้วเราก็
ก็มองอะค่ะแล้วก็ส่งส่งจิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอ
มีพ่อปู่เทพารักษ์ก็มีศาลหลักเมืองค่ะในศาลหลักเมืองก็จะมีพระไทยพระพุทธรูปแล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณแล้วก็คือไหว้ทุกทุกองค์นะคะแล้วก็มีศาลเจ้าปู่ย่านี่เป็นศาลเจ้าจีนเนาะก็ไหว้ทั้งทั้งหมดอ่ะเพื่อนถ่ายรูปมาเราไหว้หมดนะคะแล้วก็มีกรมหลวงประจักษ์ค่ะต่อกันด้วยที่การมูของเราเองค่ะเพราะว่าเราเป็นหมอดูค่ะทุกคนก็ขอฝากร้านนะคะนี่คือร้านของเรานะคะ Pixie Pick Tarot ค่ะก็มาดูดวงกับเราได้นะเราใจดีมากเรา
อยากดูให้ทุกคนมากๆเลยการมูของตัวเราเองนะที่ไม่ได้เป็นการเดินทางไปไหนหรือว่าดูจากรูปแล้วแล้วมูนะคะ
ไหว้พระราหูค่ะในวันที่พระราหูอะค่ะย้ายเนาะซึ่งเราก็ได้มีการเตรียมของดำไหว้พระราหูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สวดมนต์
คือเราไม่ได้มีเราไม่ได้เปิดรูปไม่ได้ search รูปอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำแค่แบบนึกถึงท่านอะไรเงี้ยค่ะแล้ว
ก็ ทำมีการทำวอลเปเปอร์มงคลเอง อันนี้คือไม่ได้โฆษณา เพราะว่าเราไม่ได้ขายด้วยซ้ำ
แต่ว่าก็ลองทักมาได้นะคะ ถ้าเกิดอยากได้
แล้วก็มีการดึงดูดแต่พลังงานดีๆค่ะ คือเราอะเราต้องเชื่อจริงๆว่าเราจะผ่าน คือเราคิดเสมอว่าถ้าเราทำเต็มที่แล้วอะมันจะไม่ผ่านได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือเราทำได้สิ คนอื่นทำได้เราก็ทำได้เนี่ย คือพิมพ์ทำได้ เพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่ก็ทำได้นะบอกเลย คือเหมือนกับสะกดจิตตัวเองอะทุกคน ดึงดูดแต่พลังงานดีๆเหมือน
ตอนที่เราเข้าไปสัมภาษณ์จริงๆอะถามว่าก่อนหน้านั้นเราตื่นเต้นไหมเราตื่นเต้นนะ แต่ว่าพอเข้าไปจริงๆแล้วเราไม่ได้คิดเลยอะว่าถ้าไม่ผ่านจะทำยังไง คือเราคิดแค่ว่าวันนี้มาผ่านอะวันนี้วันนี้ต้องผ่านอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีการ
คือเราดูดวงให้ตัวเองแล้วแบบ มันมันอ่านไม่ได้อะในเรื่องของจะผ่านวีซ่าไหมของตัวเองคือเราก็เลยคิดว่าแบบมันเป็นเพราะเราดูบ่อยด้วยแหละ คือเราก็จำไม่ได้ว่าตอนแรกๆที่เราดูอะไพ่บอกว่าผ่านหรือไม่ผ่านแต่แบบเหมือนพอเราดูบ่อยดวงมันก็ช้ำอะค่ะ
ก็เลยยืมดวงเพื่อนถามไพ่ว่าโอเคเจ้าชะตาชื่ออย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วเพื่อนของเจ้าชะตามีอีกสองคนจะผ่านไหมอะไรเงี้ยเนาะ ก็คือผลออกมาว่าแบบผ่าน เช่นกันคือดูดวงให้แม่ เพราะว่าเราดูดวงให้ตัวเองไม่ได้เราก็ดูดวงให้แม่ คือเราเป็นลูกคนเดียวเนาะ แล้วเราก็ ยืมดวงแม่แล้วก็มาดูว่าแบบเออลูกอะลูกจะได้ไปไหมใน plan ที่ตั้งไว้ในปีนี้ผลก็คือบอกว่าได้ไปนะคะ แล้วก็มีขอกำลังใจค่ะจากเพื่อนๆพี่ๆพ่อแม่นะคะ ก็คือขอคำอวยพรนั่นแหละ แล้วก็ทุกคนก็อวยพรเราก็รับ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 แล้วเราก็ต้องเชื่อจริงๆว่าทุกคำอวยพรเนี่ยมันส่งผลอะไรเงี้ยค่ะคือก็คือความเชื่อเนาะแล้วก็มีการที่แม่นะคะสวดมนต์ให้สวดมนต์ในห้องพักที่บ้านนะคะ
ว่าให้เราผ่านวีซ่านะเราจะ
สัมภาษณ์เวลาเท่านี้เท่านี้วันที่เท่านี้มีการบนไอ้ไข่ค่ะ คือบ้านเรามีไอ้ไข่เนาะก็เราบนไอ้ไข่ว่า
ถ้าเกิดผ่านสัมภาษณ์วีซ่าจะซื้อรถของเล่นให้ไข่สามคันค่ะ แล้วก็มีการบนลอยๆนะว่าถ้าผ่านจะรีวิวในกลุ่มเฟซในกลุ่ม ไลน์ แล้วก็ใน YouTube นั่นเองค่ะ ก็คือสิ่งที่ทำอยู่ก็คือการแก้บนนะคะ แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าแบบท่านเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลที่สุดในวันนั้น
ก็คือท่านเจ้าที่ของสถานทูตนะคะ
คือเราเองอะพยายามมองหา ศาลพระภูมิหรืออะไรอย่างนั้น ซึ่งหาไม่เจอเลยคือมองไม่เห็นเลยคือเหมือนมันใหญ่มากค่ะด้านในนั้น แล้วเราก็แบบไม่รู้อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย เราก็เลยตั้งจิตนึกถึงท่านแทนแล้วเราก็
หนูชื่ออย่างนี้นะคะ หนูขอ เจ วัน visa นะแล้วคือหนูอยากไปหนูไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยจริงๆค่ะจะกลับมาตามกฎของโครงการแน่นอนไม่โดดแน่นอนแล้วก็มีเจตนาดีๆถ้าไปแล้วมันจะมีมีประโยชน์กับเรายังไง
คือเหมือนกับเราอยากพูดอะไรอะเราพูดกับเจ้าที่เลยค่ะเพราะถึงจุดนั้นเราพูดกับเพื่อนไม่ได้แล้วนึกออกไหม
ก็สุดท้ายนี้นะคะก็อยากเป็นกำลังใจแล้วก็อวยพรให้เพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะขอให้โชคดีในวันนั้นนะคะประสบความสำเร็จแล้วก็วีซ่า approve กันทุกคนนะคะคือเราอยากบอกว่าเราเข้าใจมากๆเลยที่ทุกคนกลัวทุกคนกังวลอะไรต่างๆคือเราเข้าใจมากๆเพราะเราเองผ่านจุดนั้นมาเนาะถ้าเราเตรียมตัวมาอย่างดีมากอะค่ะมันไม่มีอะไรต้องเครียดแล้วเราแค่ทำทุกอย่างให้มันเต็มที่แล้วถึงสมมติว่าในตอนนั้นนะเราอาจจะลืมพูดอะไรไปบ้างไม่เป็นอะไรเลยคืออย่ากดดันตัวเองค่ะเราทำได้อยู่แล้วเนาะ
ถ้าเกิดทุกคนมีข้อสงสัยอะไรนะคะก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะแล้วเดี๋ยวพิมก็จะมาตอบทุกคำถามเลย
ก็ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ตามที่พิมพ์บอกนะบ๊ายบายขอให้โชคดีค่ะ